รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงเปิดเลขฝันให้โชคครับ
ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการน้องใหม่เลย
อืม
อืม
ที่เราได้ใช้ประสบการณ์ตลอดทั้งปี 2563 นะครับ
ครับ
ได้มาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับเรียกว่ารายการที่เกี่ยวข้องกับความฝันเนี่ย
อืม
มีความสำคัญมากนะเนื่องจากว่าความฝันเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะ สมมติถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะฝึกธรรมะฝึกสมาธิ
อืม
ค่ะ
การที่โลกทิพย์จะติดต่อกับเราได้ มีช่องทางเดียวเลย
และ
คือความฝันนี่แหละ
ความฝัน
อ๋อ บางคน
เพราะ ความฝันเนี่ยบางครั้งเป็นการหยั่งรู้อนาคต
อืม
บางครั้งเป็นเรื่องของ การล่วงรู้มิติอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ
เพราะบางทีคือในพุทธศาสนาก็บอกไว้ว่าการทำสมาธิมีท่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการนอนนี่แหละ จังหวะที่เรากำลังจะหลับจะหลับจะหลับเนี่ย คลื่นของสมองเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะทางวิทยาศาสตร์เลยสภาวะเบต้าสภาวะอัลฟาสภาวะนู้นนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เรียกว่าเป็นสมาธิระดับฌาน
อืม
ฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฝันเลอะเทอะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นลางบอกเหตุได้เป็นการล่วงรู้อนาคตได้และเป็นการเชื่อมต่อกับโลกทิพย์ได้
อือฮึ
มันขนาดนี้เลย ฉะนั้นในเรื่องของความฝันเราจึงมาทำเป็นรายการ ให้ทุกท่านได้ นำไปเป็นแหล่งความรู้นะมาสืบค้นข้อมูลนำไปเป็นแหล่งความรู้ได้เลยแล้วก็สามารถแปลความเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วย
ฝันนี้นะครับเป็นความฝันที่เราได้ขึ้นบันไดหรือว่าขึ้นที่สูงครับอาจารย์
ขึ้นที่สูง
หมายความว่าเราจะมีความก้าวหน้าในด้านหน้าที่การงานฮะ
อืม
หรืออุปสรรคที่เรามีหรือพบเจอในปัจจุบันนะครับก็อาจจะลดน้อยถอยลงไป
อืมขึ้นที่สูงแล้วตัวเลขอ่ะ
ครับ และ เปิดเลขฝันให้โชคตีเป็นเลขอะไรดีครับพี่หน่อย
เปิดเลขฝันให้โชค
อืม
เวลาเราขึ้นบันไดนะ บันไดบ้านอาจารย์ปกติกี่ขั้น
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยนับเลย
ไม่ ใครมานั่งนับบันได
<laughs> เอออ้าว
เอ้า เราคิดนะ เราอยู่ชั้นแรกแล้วเราขึ้นไปชั้นสองอะ
ครับ เออ
เออ
อย่างน้อยต้องมี10ขั้นใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า นี่แสดงว่าไม่มีสตินะเนี่ยแต่ละ
<laughs> อ่า
ผมเองก็ไม่เคยนับนะ
คน
เออ
พี่หน่อยจะนับเลยอะสมมติว่าเต็มที่อะถ้าชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองก็มันจะมีพักบันไดสัก10ขั้นขึ้นไปอีก10ขั้นก็เป็น 20ขั้นสมมติขั้นก้าว
เออ เออ
อืม
เล็กๆก้าวก็คือเลขเก้าไง
อืม อืม
โอ้โห
เวลาเราขึ้นไปเราต้องก้าว
เออ
แล้วต้องเป็นเลขเก้าขากี่ข้างก็สองข้าง
อืมเออ
สองเก้าแล้วนะเนี่ย
เออ
ถ้าเกิดมันเป็น20ขั้นหนูก็ใส่เป็น292สิหรือ
โอ้โห
อืม
ว่าจะเป็น10ขั้นก็เป็น 290
อ้าว อืม
อืมอันนี้ได้มาแล้วนะคะคือ 290
290 แล้วอาจารย์ตีเป็นเลขอะไรดีครับขึ้นบันได
ถ้าของอาจารย์ตีว่า2772
เพราะว่า
2772
ก็บันไดอะมันเป็นคล้ายๆเลขเจ็ด แล้วมันมีสองขาเดิน
ตรงไหนอาจารย์เลขเจ็ดอ๋ออย่างเงี้ยเหรอสี่เหลี่ยมนี่ใช่ไหมคะ
อืม
เออแต่ละมุม
มันไม่ใช่หนึ่งเหรออาจารย์
แต่ละมุมแต่ละมุมแต่ละมุม
อ๋ออ๋ออย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้
มันเป็นเลขเจ็ด มันเป็นเลขเจ็ดเออก็ต้องเป็น72
อ่า
อืม
อ่ะถ้าเป็นของน้องแบงค์ล่ะคะ
นั่นแหละ
ของผมเหรอบันไดขึ้นที่สูงอาจจะเป็น96อ่าอ่า
อ่า อืม 96 เพราะอะไรถึงเป็น96
เดี๋ยวจะตกลงมาเหรอ
ก้าวขึ้นไงฮะ
9ขึ้นแล้ว6อ่ะแล้วก็ล่วงเอออ้าวขึ้นขึ้นลงลง
หกก็ลง มันมีขึ้นและลง
ขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมมากดติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับ เมื่อท่านเข้ามาแล้ว ท่านไปกดที่ playlist นะครับ แล้วจะมีรายการต่างๆในช่องของเราเนี่ยท่านเข้าไปดูได้ทุกเรื่องที่ท่านชอบเลย มีหมวดความรู้ มีหมวดดวง มีหมวดโชคลาภนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องนะ
อืม
ตรงที่เขียนว่าคำว่าติดตาม
ค่ะ
กดให้มันเขียนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ตามแล้ว
ไม่ใช่ติดตามแล้วได้แต่มองมันนะคะ
มันต้องมีติดตามแล้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วมีรูปกระดิ่งขึ้นมาท่านกดกระดิ่งไปด้วย
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ